สบายดี สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับสาวหนิงบ้านนาคนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวหนิงก็มาตัดลำมันเป็นท่อนๆ เนาะพี่น้อง สิมาปลูกเนาะ ตอนนี้ก็ตัดได้หลายเติบแล้ว ได้จักสอบวะ สี่ห้าสอบแล้วเนาะ เพราะไอ้เจมส์กำลังไปปลูกเนาะ สาวหนิงก็ตัดถ่าอยู่นี่ ตัดแล้วก็สิลงแช่ แช่น้ำในถังนี่เนาะพี่น้อง น้ำเพิ่นว่าน้ำยาเร่งฮาก ป้าลุงเพิ่นพาแช่เนาะ สาวหนิงก็สิแช่นำเพิ่น เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อไอ้เจมส์ปลูกเนาะพี่น้อง บ่มีไผปลูก สองผัวเมียเนาะ <laughs> กับลุงน้อยผู้หนึ่งหลิ้นอยู่ทางนั้น เห็นบ่พี่น้องนะ เพิ่นหลิ้นอยู่ทางนั้น <laughs> หลิ้นน้อยๆ อยู่พุ้น เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อไอ้เจมส์ปลูกเนาะพี่น้อง นี่ก็น้ำแช่ละมันเนาะพี่น้อง แช่ไปในแล้วเนาะ เดี๋ยวพันได้ละเขาก็แช่อีก ไปเบิ่งพ่อไอ้เจมส์เนาะบัดนี้ แดดพี่น้อง แดดแต่ว่ามีลมเนาะ ของเมื่อวานเมื่อซืนนี่ฝนตกค่ะลูก อยากถิ่มกะถิ่มแล้วลูก มันบ่ถี่โพดบ่เฮ้ย นี่พี่น้อง เฮาแช่แล้วเฮาก็เสิร์ฟใส่กระสอบนี่ ได้ห้าสอบ มันถี่โพด พ่อเจมส์ปลูก ของแม่เฒ่าแหล่เจ้าปลูกส่ำนี้อยู่บ่ ปลูก คนปลูกผู้เดียวเดียวครับ เดี๋ยวสาวหนิงก็จะไปพันลำมันถ่าเพิ่น ปลูกผู้เดียว ลูกก็ยังน้อย เฮ็ดหยังบ่เป็น ผู้ดีเนี้ย ส่ำนั้นน่ะพอดี ลำใดมันน้อยหลายก็ปลูกบ่ ปลูกอันนั้นเฮ้ย มันลำน้อยหลายก็บ่เพิ่งปลูก ก็ปลูกแต่ลำสิใหญ่ๆ เนี่ย โอเคเนาะพี่น้อง ไปพันละมันต่อก่อน ลืมพี่น้อง ลืมถ่าย สาวประเภทสี่มาปลูกซอยตอนค่ำ กับอีแม่กับน้องสาวเนาะ มาปลูกซอยตอนค่ำๆ เนาะ ลืมถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนเสียบมันนะ นี่ๆ ตะเว็นกะชีวิตปลายไม้แล้ว ปลูกได้หลายเติบเลยเนาะพี่น้องเฮานี่ ยังบ่ทันเคิ่งเนาะ ยังอีก ค่อนฮะก็ได้น้อยหนึ่ง สองเทื่อนี่จังสิแล้วสวน จักพี่น้องเข้าใจหรือบ่ ปวดหัวข่อยเว้านี่ จูดพี่น้อง จูดขี้เหงื่อเนาะ ปลูกแล้วก็ได้ มื้ออื่นสิปลูกต่อ ปลูกกันตายเนาะพี่น้อง ก็เลยตัดยาวแหน่จักหน่อย ย่านมันตาย แม่เพิ่นมาปลูกซอยตอนค่ำ เพิ่นจูดขี้เหงื่อพุ้น ปลูกหมากแตงหมากอันนั้นใส่แคมอันนี้ ลาไปฮุบไม้ละ ไปฮุบไม้อีแม่เราแห่งเจ็บท้องนะ ไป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  ไปกระเทยไป
หลายมีแต่ผ้า
สาวงาม มาลูกละ เบิ่งแน่พี่น้อง ใส่พี่น้ำให้พี่น้องเบิ่งแน่มึงไอ้นะ หมุ่นเบิดเป็นขี้มูกเสร็จจนแก้มบาดเบิด แกงไม้สิใส่ลูก เก็บขี้เหงื่อมาจูดเนาะพี่น้อง ปลูกบ่ได้ตั้งโต ฝนตกแฮงก็เลยปลูก อู้ ฮ้อนแท้นี่ วูบวาบ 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 คลิปนี้ก็สิได้ลาไปช่วงกระเทยย่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้จบเพียงเท่านี้ <laughs> กระเทยฮ้อน <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ช่องสาวหนิงบ้านนาเด้อจ้า บ๊ายบาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย คนน้อยก็แบกไม้ หากได้แก้มบาดเบิดเป็นหวัด